คาถามหาเสน่ห์ ชอบใครให้เอ่ยชื่อ
คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม คาถาจีบหนุ่มจีบสาวนี้ท่านว่าใช้ผูกจิตผูกใจบุคคลอันเป็นที่หมายตาของเราได้ เพียงแค่ท่องคาถาตั้งจิตตั้งใจคิดถึงใบหน้า แล้วเอ่ยชื่อบุคคลนั้น ท่านว่าไม่ช้าไม่นาน ความสมหวังก็จะมาเยือน บทคาถามีอยู่ว่า โอมสีสีหน้ากูคือใบบัว ตัวกูคือพระจันทร์ กูจะเสกแป้งน้ำมันทาให้ แสนเสน่หาพระยาแสนรัก สวาหะ มะอะอุ นะเมตตา โมถามหา พุทธรักข้าทาอ่อนใจ ยะเอ็นดู จิตตังวา ปุปผังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิถีวา ปุริโสวา พานิโชวา พานิชาวา ปริเทวันติ มุทุจิตตัง ทิสวามุขัง ทิสวามนาปัง ปิยังมะมะ ยังยัง อินทเสนหา พรหมเสนหา อิสวนเสนหา นารายเสนหา สวาหะ ประสิทธิจิต ประสิทธิใจ มิตรจิต มิตรใจ ผูกจิต ผูกใจ โอมละรวยมหาละรวย สัพพะละรวยสวาหะ อุเมตตาจะมหาชนา สัพพสิเนหาจะปูชิตา สัพพสุขังจะมหาลาภัง ชนาโกรทัง วินาศสันติ สาวสาวแซ่แซ่ ไม้ไม้แม่แม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หญิงผู้ชาย ทั้งหลายทั้งปวง เอหิมนา ปังจิตตัง ปิยังมะมะ หากท่านใดฟังไม่ทัน รบกวนช่วยกดหยุดคลิปแล้วจดได้นะครับ หากส่วนไหนไม่เข้าใจ รบกวน ย้อนดูคลิปอีกครั้งเพื่อความเข้าใจของท่าน ท่านว่าคาถานี้ท่องเพียง3จบหรือมากกว่านั้นก็ได้ ใช้เสกแป้งเสกเครื่องหอม หรือแม้แต่น้ำเปล่าล้างหน้า เพียงแวบแรกที่สบตา ท่านว่าก็จะมีชัยไปกว่าครึ่ง เพียงแต่ว่าก่อนออกจากบ้านไปจีบหนุ่มจีบสาว หากเสกแป้งเสกเครื่องหอมทาตัว ท่านว่าให้ท่องปกติ เอ่ยชื่อเขานะ ไม่ใช่เอ่ยชื่อเรา แต่หากจะเสกน้ำเปล่าล้างหน้า ขอให้เปลี่ยนคำพูดบางคำในตอนท่องนะ ขอให้เปลี่ยนคำว่า กูจะเสกแป้งน้ำมันทา เปลี่ยนให้เป็น กูจะเสกน้ำล้างหน้า แทนเพียงคำเดียว ใช้น้ำไม่เยอะก็ได้ วักขึ้นมาหรือตักขึ้นมาสักประมาณหนึ่ง แล้วก็บริกรรมคาถาปลุกเสก ล้างพอเป็นพิธี ตอนล้างก็ให้รำลึกนึกถึงใบหน้าคนผู้นั้นด้วย จะเป็นการดีท่านว่า ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าควรใช้ให้ถูกครรลองประเพณี อย่าได้คิดเห็นแก่ตัว แย่งคู่แย่งครองผู้อื่น ไม่เช่นนั้นแล้วชีวิตจะวิบัติ ทำกินไม่ขึ้น คาถานี้เหมาะกับหนุ่มสาวหรือพ่อม่ายแม่ม่าย ที่กำลังจะ หรือเพิ่งเริ่มสร้างความสัมพันธ์กัน หวังใช้ชีวิตคู่ไปจนกว่าวาระสุดท้าย ต้องขออภัยหากการนำเสนอเรื่องราวไปขัดอกขัดใจท่านใด เจตนาของการนำเสนอเพียงหวังให้คนโสดได้มีโอกาส มีความหวังสร้างกำลังใจ หากท่านใดไม่เชื่อรบกวนเลื่อนผ่านอย่างผู้มีการศึกษา รู้หลักการมารยาทอันควร ผู้เจริญแล้วเขาจะรู้จักให้เกียรติผู้อื่น หากท่านใดฟังไม่ทันรบกวน ย้อนกลับไปดูคลิปอีกครั้ง พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ